ลบคิ้วสองชั้นบนหน้าผากไปหนึ่งครั้ง สีคิ้วจางหายไปเยอะค่ะ วันนี้ก็เก็บทรงเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วก็ลบสีสกรีนที่ท้องคิ้วไปด้วยค่ะ ทั้งสองข้างเลย เพราะว่า เอ่อ ช่างคนเดิมเขาก็กลบมาด้วยสีสกรีนแบบหนาหลายชั้นมากนะคะ
มันไม่งานใช่ไหมอะ
ก็ต้องค่อยๆแก้ไปค่ะ
ค่ะ
ขอให้ลูกค้าใจเย็นๆตามช่างไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะว่าผิวนี้บอบช้ำมามาก พังมาเยินมาหนักพอสมควรค่ะ เพราะผิวหน้าคนเราไม่ใช่กระดาษนะคะ ขนาดลบดินสอบนกระดาษบางทียังเลอะเทอะและก็ขาดได้ค่ะ จริงไหมคะ งานคิ้วเป็นงานศิลปะบนใบหน้า ถ้าเกิดพลาดพลั้งมานี่แก้ยากค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาปรึกษาช่างพัดก่อนได้นะคะ ช่างพัดยินดีรับแก้ไขคิ้วทุกรูปแบบค่ะ หรือโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เก้า ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย เก้าสิบห้า ตลาดบางจาก ท้ายตลาดนิดๆนะคะ เดินจากปากซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ร้านอยู่ขวามือค่ะ ชื่อร้านคิ้วสวยบายอาจารย์พัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ